สวัสดีครับ โกโรยะจาซุงยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเนปจูนเปิดรหัสดาวทางช่องส่องทะลุฟ้าแห่งนี้นะครับวันนี้ ตรงกับวันที่ห้า เดือนเจ็ดสากลเดือนแปดไทยครับอีกไม่กี่วันก็จะเข้าพรรษาแล้วนะครับก็เป็นฤดูฝนนะครับถ้าท่านจับทิศทางของตัวเลขท่านก็ จับทิศทางของเลขสามตัวนี้ไว้ให้ได้นะครับยังไงก็ต้องมาแน่นอนหนึ่งตัวไม่มีขาดนะครับมาสามตัวก็ได้นะครับนี่คือ ติดตามไปเรื่อยๆฮะท้ายๆรายการเนี่ยผมจะมีขึ้นประกบคู่ให้แล้วก็บอกแนวทางวิธีการเสี่ยงโชคสำหรับท่านที่ชอบแล้วก็วันนี้ผมมาเปิดรายการเนปจูนเปิดรหัสดาวที่ช่องส่องทะลุฟ้าแห่งนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะฮะมีผู้เชี่ยวชาญอีกท่านหนึ่งติดตามผมมาด้วยนั่นก็คือคุณอาจารย์เกรซนะครับกับอาจารย์คริสนะครับ
อ๋อสวัสดีครับท่านอาจารย์เนปจูน
ครับฮะยินดีครับอาจารย์ครับที่มาร่วมรายการวันนี้ด้วยกันนะครับฮะก็ขอบพระคุณ
ก็ถือเป็นนิมิตมงคลมากกว่าเพราะวันนี้คือวันที่ห้าคนนี้ถือว่าเป็นเอ่อปัญจามฤตปัญจามฤตแปลว่าเอ่อน้ำมงคลห้าสายนะฮะปัญจามฤตซึ่งไหลจากพระเกศาของมหาเทพศิวะเจ้าซึ่งเอ่อเป็นสายธารแห่งมหาบริสุทธิ์ในวันนี้เนี่ยก็เชื่อว่าคนที่เกิดเลขห้าเนี่ย
ครับ ครับ
จะต้องได้รับอิทธิพลของดวงดาวพฤหัสนะท่านอาจารย์
ครับครับ
และก็ซึ่งเป็นวันอังคารวันอังคารก็คือเลขสามเป็นองค์การแห่งพระตรีมูรติครับท่าน
ครับ ฮะอ่านี่คือแค่เราเกริ่นมาแค่นี้ก็อยู่ในทิศทางที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับที่จริงอ่ะเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมาออกวันที่ห้าแต่เราจะมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับวันนี้มันมีนัยยะอะไรที่สำคัญอยู่ทำไมต้องเป็นวันที่ห้า ฮะเดือนกรกฎาคมเพราะว่าเดือนกรกฎาคมมันก็มีห้าอยู่วันเดียวครับคือวันที่ห้า นะแล้วเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของพระพิฆเนศแล้วก็วันนี้เป็นวันอังคารซึ่งเป็นตัวแทนของสาม สามหมายถึงอังคารนะครับหรือ เป็นสัญลักษณ์ของตรีมูรติหรือโอมตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของโอมฮะที่มาที่ไปนะฮะโอมเนี่ยเป็นคำพูดของภาษาสันสกฤตหรือเป็นคน
ภาษาสันสกฤตใช่ใช่คือโอมเนี่ยคือองค์การของสวรรค์
ของคนนี้ ครับ
ซึ่งเป็นบัญชาการของพระตรีมูรติที่ได้มีการให้มติว่าผู้ที่ได้เริ่มต้นจากการมีการจุตินะฮะโลกมนุษย์เราเนี่ยมีการจุติแน่นอนและก็การจุติของบุญบารมีของการสร้างกุศล ในภาวนาจิตใน ในการมีภาวนาถึงโอม พูดพูดว่าซึ่งเป็นการที่ได้อาราธนาถึงสิริมหามงคลของบารมีนั่นคือเลขสามและการเริ่มต้นของในสันสกฤตเนี่ย พิธีใดมันตราใดก็ตามเนี่ยขาดคำว่าโอมไม่ได้ครับท่านอาจารย์
ครับเพราะว่า อ่าเนี่ยก็คือเรื่องราวของที่มาที่ไปหลายๆท่านเนี่ยก็จะรู้จักแต่คำว่าโอมแต่ที่มาที่ไปของคำว่าโอมเนี่ยฮะมันมีนัยยะมีความหมายอยู่หลายๆประการด้วยกันนะครับบางคนก็อาจจะคิดว่าโอมเนี่ยน่าจะโอมท็อฟฟี่หรือโอมลูกลูกกวาดหรือโอมฮอนหรือเปล่าฮะก็เป็นเป็นตลกออกไปอีกแบบหนึ่งแต่ในความเป็นจริงแล้วนะฮะโอมความหมายออกมาก็คืออย่างที่อาจารย์คริสนะฮะถอดรหัสออกมาเมื่อสักครู่นี้ซึ่งมาตรงกับข้อมูลของวันอังคารตัวแทนของวันอังคารเนี่ยคือเลขสามนะครับเลขสามเนี่ยเป็นตัวแทนของวันอังคารนะครับวันนี้เราก็เลยมาพูดเรื่องราวตรงนี้กันแล้วก็มาตรงกับศาสตร์ของเนปจูนฮะแม้กระทั่งศาสตร์ของไพ่ยิปซีหลายๆหลายๆท่าน ที่มีพลังงานตรงนี้อยู่คือ Magic Eye
ใช่ Magic Eye ก็คือดวงตาอันเป็นพิเศษนะฮะ
อ่า อ่าครับ ครับ
เพราะว่า Magic Eye กับในศาสตร์ของฮินดูเนี่ยเราก็จะมีคำว่าโอม โอมคือองค์การ เพราะว่าตอนที่เกิดศึกสวรรค์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยไม่มีเทพองค์ใดสามารถยุติสวรรค์ศึกสวรรค์นี้ได้ นอกเหนือจากมหาเทพศิวะ โดยพระหัตถ์ของพระองค์ท่านเนี่ยได้ทรงเปล่งแสงสุรีออกมาเป็นคำว่าโอม
ครับ
โอมนั่นคือมหาบารมี
ครับ
อันเป็นการควบคุมอำนาจจักรวาลทั้งหมดเลยฮะท่านอาจารย์
ครับก็นี่แหละฮะคือความหมายว่าคือศาสตร์ทุกศาสตร์เนี่ยมันมีที่มาที่ไปของเขาอยู่นะฮะขึ้นอยู่ว่าใครจะบรรยายแล้วก็นำเสนอเรื่องราวตรงนั้นนะในความเป็นจริงเนี่ยได้มากกว่ากันนะฮะคือของผมเนี่ยฮะโอมผมก็เอามาใช้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ Magic Eye หรือดวงตาของพระผู้เป็นเจ้าหรือดวงตาแห่งสวรรค์หรือ Stargate หรือดวงตาแห่งปัญญาก็มาจากโอมนะฮะมีพลังงานมาจากโอมเหมือนกันนะครับนี่คือที่มาที่ไปของวันนี้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเราก็จะมาพูดถึงเรื่องอ่า อ่าการโคจรของดวงดาวพฤหัสบดีวันนี้นะฮะแต่เราไม่ได้พูดเชิงวิทยาศาสตร์แต่เรามาพูดของเลขห้าเป็นตัวแทนของพฤหัสบดีหมายถึงปุโรหิตหมายถึง การศึกษาหมายถึง ครูบาอาจารย์ ฮะแต่ถ้าแปลตรงตัวความเชื่อความศรัทธาของมวลมนุษยชาติที่นับถือสายเทพก็คือองค์พระพิฆเนศนั่นแหละครับ
ใช่ใช่ท่านอาจารย์อย่างวันนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ก็ขอเท้าความอย่างหนึ่งวันนี้คือวันอังคารนะฮะ
ครับ
วันอังคารก็เป็นพลังงานของพระคันธกุมาร
ครับ
นะฮะเป็นเป็นมาร์สที่เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษว่าด้วยมาร์สนะฮะ
ครับ
ซึ่งเป็นดาวอังคารดาวอังคารคือเอ่อที่โคจรสถิตขององค์พระคันธกุมารในประเทศมาเลเซียที่มีการกราบไหว้บูชาขององค์พระคันธกุมารในสถานที่สักการะคือมูรกันทะมหาศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
ครับ
ที่ ชาวมาเลเซียทุกๆคนก็จะได้ได้ไปกราบกราบสักการะบูชาองค์พระคันธกุมารมูรกันทะที่นั่นแล้ววันนี้เนี่ยโคจรกับเลขห้าก็คือพลังอธิบดีของพระพิฆเนศวรนั่นเองท่านอาจารย์
ฮะ อ๋อเนี่ยฮะที่
นะฮะ ทั้งสองสองสองฝ่ายคือพี่น้อง
ครับ
พระองค์พระพิฆเนศ
ฮะ
และพระคันธกุมารได้มารวมพลังกันรวมพลังกันแล้วเนี่ยอันเป็นมหา
ฮะ
เดชะพลังแห่งปัญญาและอำนาจนะท่านอาจารย์
ฮะ แล้วก็ ทำไมต้องมาสอดคล้องกับคำว่าพระพิฆเนศแปดมหามงคลจักรพรรดิของผมด้วยเออ
เอ่อ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันเป็นสวรรค์กำหนด
<laughs> เนี่ยมันเป็นเรื่อง อ่า
ลิขิตมนุษย์ก็ไม่เท่ากับลิขิตสวรรค์เพราะว่าสวรรค์กำหนด
โดย โดย ฮะ
ในพระภาคแปดมหามงคลเนี่ยแปดมหามงคลเริ่มจากพระบารมีของพระแม่ศรีอุมาเทวี
ครับ
ในพระแม่อุมาเทวีเนี่ยท่านทรงมีอัฏฐกรที่มีนามว่าทุรคาอัฏฐกรนั่น
ครับ ครับ
และนี่คือหนึ่งเดียวเท่านั้นที่พระองค์ทรงพระภาคของอัฏฐกรมาเป็นพระบุตรคือพระพิฆเนศวรท่าน
ครับโอ้นี่น่าอัศจรรย์มากครับคือเรื่องราวต่างๆเนี่ย คือผมไม่ได้เตรียมกับอาจารย์เกตมาเลยฮะผมก็หิ้วมานะฮะแล้วก็มันเป็นเรื่องบังเอิญที่เราพูดมาในขณะนี้เราคิดมาเดี๋ยวนี้เองนะครับแล้วก็มาสอดคล้องกับ สามกับห้าห้าสามกับห้าบวกกันได้แปด
กับเรื่องราวของดวงดาว ครับท่าน
ก็มาอยู่ใน แปดมหามงคลจักรพรรดิ
แปดมหามงคลจักรพรรดิ
ถ้าเป็นศาสตร์จีนที่มีความเชื่อก็คือแปดเซียนนั่นเอง
อ๋อแปดเซียนนั่นเอง
ครับห้า
คือสรุปแล้วเนี่ยนะฮะท่านอาจารย์ก็คือ
ห้า
รวมแล้วเนี่ยอิทธิพลของโลกใบนี้มันอยู่กับดวงดาวทั้งหมดเลย
ครับ ห้า
นะฮะซึ่งเรียกในศาสนาฮินดูก็เรียกว่านวกรหะเข้าใจไหมฮะ
ครับ
คนไทยเรียกว่านพเคราะห์นะฮะส่วนเอ่อคนจีนก็มาเรียกว่าศาสตร์แปดเซียนนั่นเองนะฮะท่านอาจารย์
ถ้าเป็นแปดเซียนก็จะเป็นเป็นเซียนองค์ที่ห้าเป็นพลังงานแห่งความดีกตัญญูรู้คุณนะครับคือเซียนเซียนองค์ที่ห้า
สรุปในเซียนที่ห้าเนี่ย
ครับ
ที่มีความกตัญญูรู้คุณก็เฉกเช่นกับองค์พระป ปฐมพรแห่งเทวะที่เราบูชากันก็คือพระพิฆเนศวรนะฮะ
ครับ ห้า
พระพิฆเนศวรก็ถือในเรื่องของการที่สักการิยะต่อบิดามารดรเนี่ยอันเป็นปฐมเลยนะท่านอาจารย์
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยในศึกสวรรค์ที่เกิดขึ้น เอ่อพระองค์มหาเทพพระศิวะบัญชาว่าถ้าหากผู้ใดเนี่ยได้เดินทางไปรอบโลกเจ็ดโลก
อืม
ผู้นั้นก็จะได้รับสถาปนาเป็นมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ นะฮะพระพิฆเนศทรงอัฏฐกรเลยท่านอาจารย์นะฮะในพระภาคอัฏฐกรที่ท่านได้มาเผยแพร่ในวันนี้เนี่ยก็เชื่อว่าเป็นรหัสมงคลของเอ่ออัฏฐวิคนายกสวรายะ
อืม ครับ
ที่ประเทศอินเดียเราในเมืองมุมไบก็จะมีการบูชาพระพิฆเนศ ที่อัฏฐวินายกนั่นเองนะฮะท่านอาจารย์
ครับครับ
มันเป็นเรื่องเท้าความของรหัสนะฮะท่าน
ก็ ครับครับก็คือรหัสเนี้ย เอ่อ มันก็มีที่มาที่ไปของเขาอยู่นะครับก็คือหลายๆอย่างเนี่ยมันมาสอดสอดคล้องกับข้อมูลของวันนี้ทั้งหมดเลยฮะโดยที่ผมก็ไม่ได้คิดไม่ได้ทำสคริปต์ไม่ได้อะไรมาเลยแล้วเราก็เอามาตั้งแล้วก็มา มามานำเสนอกับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ ติดตามรายการส่องทะลุฟ้ากันอยู่เนี่ยนะฮะ
ก็เชื่อว่าวันวันนี้เนี่ย ผู้ใดที่มีบุญอย่างนี้ดีกว่านะฮะอาจารย์
ครับ ครับ
ผู้ที่มีบุญ เพราะว่าคนมีบุญเท่านั้นที่ได้ละอองพระธุลีพระบาทของพระพิฆเนศวร
ครับ
เพราะนี่คือกาลยุค กาลยุคเราเนี่ยเชื่อมั่นว่าผู้ใดที่มีบุญญานุภาพและกุศลานุภาพเนี่ยจะได้รับสิทธิการยะของพระพิฆเนศวรนะฮะท่านอาจารย์เพราะอันนี้คือก่อนที่กาลยุคจะมาเนี่ยราหู
ครับครับ
ราหูเขาได้เปล่งว่ากาลยุคเนี่ยจะไม่มีการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
อ่า อืม
นะฮะเพราะว่าหนึ่งกาลยุคคือยุคที่จะถูกทำลาย
ครับ ครับ
ยุคที่จะไม่มีศาสนาที่เหลือกระทั่งถึง
ครับ
ซากของศาสนาเลยนะฮะ ทีนี้พระศิวะเจ้าองค์การในรหัสที่แปดอย่างที่ท่านอาจารย์ได้กำหนดวันนี้
ครับ ครับ
คือวันอังคารที่ห้า
ครับ
รวมแล้วอังคารเนี่ยคือรหัสของพระการติเกยะ
ครับ
ก็คือพระคันธกุมารนะฮะ
ครับ
และส่วนวันที่ห้าคืออารัมภบทของพระพิฆเนศวร
ครับ
ที่ได้รวมสองมือกันเอกฉันท์กันนะฮะ
ครับ
ห้ากับสามก็คือแปด
ครับเนี่ยฮะ
รหัสวันนี้คือเลขแปดนะฮะ
อ่าคือเลขแปดครับก็คือที่มาที่ไปทำไมเขามันเอ่อต้องมีสาม สามหมายถึงวันอังคารครับ
ครับ
ห้าก็หมายถึงวันนี้อ่าสามเนี่ยหมายถึงนักรบนักรบก็คือขันองค์ขันธกุมาร
องค์ขันธกุมาร
อ่านักรบหรือการต่อสู้และการผจญภัยนะฮะแล้วก็ห้าเนี่ยหมายถึงอ่าการศึกษาความเจริญงอกงามและความสำเร็จหรือมีโชคมีลาภอะไรทำนองนั้นรวมกันก็มาเป็นแปด แปดมหามงคลคืออันนี้นะครับซึ่งผมมีนโยบายที่จะสร้างเป็นองค์ใหญ่ให้กับจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งที่ผมกำลังมีแพลนอยู่ซึ่งเป็นองค์ใหญ่มากสร้าง เป็นเทวบูชาให้กับประเทศ
นับว่าเป็นสิริมงคลมากและก็สิ่งที่เป็นสิริมงคลอย่างยิ่งในประเทศไทยเราเนี่ยอาจารย์ก็ได้มองการว่าประเทศไทยในภาคเหนือ
นะ ครับ ครับ
เป็นดินแดนที่เป็นสมรภูมิแห่งสันติมากเลยท่านอาจารย์นะฮะ
ครับครับ
ฉะนั้นเมืองที่จะต้องได้ถูกสถาสถาปนาในอนุสรณ์ของพระพิฆเนศวรในภาคมหาอัฐวิฆเนศวรเนี่ย
ครับ
จะต้องเป็นเมืองทางเหนือนะฮะท่านอาจารย์
อ่าคือ
ท่านอาจารย์ได้มองเอ่อเป็นทิศทางที่ไหน
มองไว้แล้วฮะคือ คือพระพิฆเนศปางเนี้ยไม่ต้องการที่จะไปสู้รบตบมือกับใคร ก็เมืองที่ที่มีอยู่ที่ พระเจ้าครองนครหรือครองเมืองเนี่ยไม่เคยคิดที่จะไปรบราฆ่าฟันไปออกศึกกับใครก็คือเมืองพะเยา
พะเยาพะเยาภาษาสันสกฤตแปลว่าจงบังเกิด
ฮะ ครับ
นะฮะ
ฮะ
อย่างเวลาเขาพูดภาษาสันสกฤตเนี่ยมังกลัมไบโอ
ครับคือพะเยาเนี่ยฮะ
คารามา
ก็มีสมัยนั้นก็คือพ่อขุนงำเมืองนะฮะ อ่าเป็นเจ้าเมือง แล้วพ่อขุนงำเมืองเนี่ยฮะ ไม่เคยไปออกรบไม่เคยไปทำศึกอะไรกับใครเลยท่านจะอยู่ อ่า เมืองของท่านเนี่ยแบบ แบบสงบ นะฮะ ซึ่ง ตามตำนานที่ผมรู้มาคร่าวๆพ่อขุนงำเมืองพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพ่อขุนเมงลายนะฮะก็จะเป็นพระสหายกันที่จะมีอยู่ที่เชียงใหม่ที่ซึ่งเป็นอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นั่นเองนะครับ
ก็เชื่อว่า สถานที่จะเป็นสักการบูชาของพระพิฆเนศวรณ สถานต่อไปเนี่ยต้องเป็นสถานที่เท้าความถึงบูรพกษัตริย์นะฮะท่าน
ครับครับ
เพราะว่าประเทศของเราเนี่ยยังไงก็ต้องมีสถาบันชาติศาสตร์และพระพระมหากษัตริย์อันเป็นมหาประมุขนะฮะอย่างประเทศเราหากขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ไม่สามารถเป็นสยามภูมิ
ฮะ ใช่ครับถูกต้องครับ ฮะ ถูกต้องครับ
แห่งสยาม มาเทวาธิราชที่ได้ปกครองประเทศเรากระทั่งถึงปัจจุบันกาลใช่ไหมท่านอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับทั้งนั้นแล้วผมก็เลยมีนโยบาย ทั้งทั้งที่ไม่มีปัจจัยนะครับแต่ผมคิดอยากจะสร้างละ นะครับทั้งทั้งที่ไม่มีปัจจัยนะผมอยากจริงๆผมอยากจะสร้างให้ไวที่สุดนะครับแต่ปัจจัยมันไม่พร้อมก็เลยทำให้นะมีความล่าช้าแล้วก็มาตีความหมายของคำว่าแปดนะฮะ แปดคือความล่าช้าแปดคือราหูความมืดความลี้ลับแล้วก็ต้องมีอุปสรรคหลายๆอย่างที่ที่ที่มาประจนภัยให้ผมเนี่ยทดสอบจิตใจของผมเองเนี่ย ฮะหลายๆอย่างเพื่อที่ มีความอดทนและต่อสู้ที่จะสร้างปางนี้ให้ได้ความคิดตรงเนี้ยผมคิดมาแล้วเนี่ยฮะปีนี้เป็นปีที่สาม
แต่ก็เชื่ออย่างหนึ่งนะฮะท่านอาจารย์อย่างวันนี้เนี่ยคือรหัส
ครับ ครับ
เลขสามกับเลขห้ามาอยู่ด้วยกันก็เป็นคู่สมพลนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ถึงแม้อุปสรรคมาขนาดไหนก็ตามแต่เราก็สามารถที่จะฝ่าฟันและพิชิตกับอุปสรรคนี้ได้เพราะด้วยรหัสของพระขันธกุมารและพระพิฆเนศวร
ครับ ครับ
โดยที่ท่านท่านทรงมาเป็นภาคเอกคตานะฮะในวันนี้ฉะนั้นผู้ติดตามชมในรายการของเราส่องทะลุฟ้าอาจารย์ก็ขอเชิญชมใน
ครับ
ในคำปาฐกถาของท่านอาจารย์เนปจูนที่ท่านได้มาเป็นบัณฑิตยาคุรูให้แก่รายการของเราให้แสงสว่างและขอเชิญผู้กราบไหว้บูชาสักการะในศรัทธานุภาพของพระพิฆเนศวรเจ้าได้มาชมในการเขียนคเนศาสิทธิญาณด้วยครับท่านอาจารย์วันนี้
ครับครับครับ
โดยคเนศาสิทธิญาณเนี่ยก็ก็จะเท้าความถึงท่านอาจารย์ว่าคืออะไร
ครับสำหรับพระพิฆเนศปางนี้นะฮะสำหรับท่านที่อยากจะได้ไปบูชานะครับติดต่อมาที่รายการส่องทะลุฟ้าก็ได้นะครับแล้วก็ จำหน่ายอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็เพิ่มค่าส่งจังหวัดไหนก็ได้ฮะเท่ากันหมดห้าสิบบาทแล้วท่านได้ปางนี้ไปไปบูชาไว้นะฮะท่านจะมีโชคมีลาภไม่ขาดสายเพราะว่าเลขแปดคือ infinity
ใช่ฮะเลขเลขแปดคนอินเดียก็ถือว่าเป็น
ฮะ
infinity แล้วก็ถือว่าเป็นเลขเอ่ออมตะนะฮะท่าน
ครับ เป็นฮะเป็นเลขมงคล
เป็นเลขอมตะ
นะครับ
เหมือนกับว่า
นะครับก็ก็ติดต่อมาที่รายการส่องทะลุฟ้านะครับ
รายการส่องทะลุฟ้าในมิติของอาจารย์เนปจูน
หรือ หรือที่ผมเองก็ได้นะครับหรือที่ตัวผมเองก็ได้ที่เนปจูน
เบอร์ของท่านอาจารย์เบอร์อะไรฮะท่าน
ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด เก้า สี่ สี่ เก้า สี่ หรือถ้าสะดวกก็ มาที่รายการส่องทะลุฟ้าเลยน้องๆเขาก็จะจัดส่งไปให้ของ
สำหรับทางอาจารย์ก็จะมีสมนาคุณกับผู้ที่ติดตามชมรายการของท่านอาจารย์เนปจูน
พระพิฆเนศครับ ครับ
นะที่อาจารย์นับถือท่านเป็นพี่ชายท่านหนึ่งนะฮะ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็อาจารย์ก็จะมีสมนาคุณในการที่จะนำพา สิ่งมงคลสื่อให้กับผู้ที่กราบไหว้บูชาสักการะบูชาในพระอัสตมหาคณปตินี้โดยอาจารย์จะมี พระยันนะครับพระยัน
ฮะอ่าวันนี้วันนี้อาจารย์คริสนะฮะก็จะ ผมให้ฉายาว่าเป็นอาจารย์ที่วาดยันพระพิฆเนศและการทำนายจากภาพวาดของพระพิฆเนศเนี่ยไวที่สุดของประเทศไทยนะฮะผมว่าประเทศไทยเพราะว่าทั่วโลกเนี่ยผมยังไม่ได้ไปเจอนะแต่ผมเจอในประเทศไทยนะคือไวที่สุดนะครับอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นฮะไม่รู้ว่าอาจารย์วาดไว้แล้วหรือยังหรือว่าจะวาดให้ดูสดๆก็ได้นะครับ
อ๋อเดี๋ยวจะวาดสดๆเลยก็ได้ท่านอาจารย์
ครับนะครับ ฮะในระหว่างที่อาจารย์วาดอยู่นะฮะ ฮะแล้วผมก็จะพูดเรื่องราวของที่มาที่ไปของ ของศาสตร์เนปจูนนะฮะทำไมทำ ผมถึงต้องชื่อว่าศาสตร์เนปจูนฮะ เนปจูนเนี่ย ที่จริงงานแรกๆเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าคืออะไร นะครับผมมารู้ตอนหลังเนี่ยเนปจูนคือดวงดาวดวงหนึ่งดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่ใหญ่อันดับสี่แล้วก็เป็นตัวแทนของดาวเกตความหมายเลขสี่เป็นตัวแทนของสี่ทิศนะฮะทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้นะครับอ่าแล้วก็โยงใยมาถึงอ่าพลังงานของดินน้ำลมไฟถ้ามา ถึงพลังงานของความเชื่อและความศรัทธาก็คือท่านท้าวมหาพรหมหรือพระพรหมธาดานั่นเองนะครับแม้กระทั่ง ภาษาธรรมะก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาหรือพรหมวิหารสี่ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเลขเลขสี่หลายๆอย่างเนี่ย ฮะก็อยู่ในเรื่องราวของดาวเนปจูนนะครับผมก็เลยว่า เลยชื่อเนปจูนเพราะว่าฟังดูแล้วเออรูปมันยิ่งใหญ่และเท่ดีทั้งทั้งที่ผมตั้งขึ้นมาแล้วผมไม่รู้เลยว่าคืออะไรแล้วผมมารู้ตอนหลังแล้วก็ศึกษาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนี่คือ ที่อาจารย์เกตวาดเมื่อสักครู่นี้นะครับฮะแล้วเป็นเรื่องราวของวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์เกรซ อาจารย์คริสนะฮะ จะบรรยายภาพนี้เกี่ยวกับวันนี้ โดยรวมว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
พระพิฆเนศท่านทรง ท่านทรงถือเอ่อโมทกะ โมทกะนี่ก็คือรูป ความรัก ความอบอิ่มความสุขความสมหวัง วันนี้เนี่ยใครได้กราบไหว้บูชาพระพิฆเนศวรแล้ว อานุภาพของวันนี้คือ ผู้ที่เคยรอคอยความรักหรือรอคอยกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยวันนี้พระภาคของมหาอัศวินวิฆเนศวรเนี่ยทรงประทานพรและก็ในขนมโมทกะของพระองค์ท่านเนี่ยทรงลิขิตคำว่าโอมโอมหมายถึงว่าทำอะไรก็ตามจะบรรลุสิทธิเป้าหมายอย่างที่ พึงได้ศรัทธาและบูชาต่อพระพิฆเนศวรด้วยความ ศรัทธาอย่างที่หาไม่ไม่ พระพิฆเนศวรท่าน สังเกตไหมว่าทุกๆคนจะคงจะเห็นว่าท้องของพระองค์ท่านเนี่ยเปรียบเสมือนกับรูปโลกหมายถึงพระธรณีเนี่ยพระธรณีทรงเปิดเปิดช่องแสงให้กับผู้ที่ได้กราบไหว้บูชาพระพิฆเนศวรโดยการที่มีเคล็ดอย่างหนึ่ง ผู้ใดที่ตั้งพระพิฆเนศวรไว้ในบ้านแล้ววันนี้เนี่ยควรนำขมิ้นสีเหลืองนะฮะขมิ้น ผงมาลูบท้องที่พระพิฆเนศวรเจ้าและก็ท่องคาถาประจำของพระพิฆเนศวรคือโอมศรีคเนสยนมหาอาจารย์บอกได้เลยว่าวันนี้เป็นวันที่สิทธิมหามงคลโดยการที่ได้รับพรของพระพิฆเนศวรและพระขันธกุมารด้วยประกอบ มหามงคลพรในวันนี้นำพาให้ผู้ที่ได้กราบไหว้บูชาอย่างศรัทธาที่หาไม่ จะได้รับความ สมหวัง ปรารถนาพรประทานพรแห่งพระแม่ศรีมหาทุรคาเทวี อย่างที่ไม่ได้คาดหมาย ส่วนพระองค์ ทรงได้เป็นพระบาทของพระองค์เนี่ยเป็นการก้าวเดินทางรอบโลก วันนี้ขอท่านเราจะได้ around the world อะไรก็ตามที่เราปรารถนาเราอยากจะไปประเทศไหนก็ตามวันนี้เนี่ยขอพระองค์ท่านได้เพราะพระองค์จะเปิดธุรกิจของคนที่ทำธุรกิจ จะเปิดชะตาของคนที่ผิดหวังความรักจะเปิดชะตากับคนที่อยากได้บ้านก็จะซื้อบ้านได้สำเร็จคือพระพรของพระองค์ท่านวันนี้เป็นการ เปรียบเสมือนพลังของปาฏิหาริย์นั่นเองท่านอาจารย์วันนี้
ครับก็คือจะได้รับความ
สรุปคือปาฏิหาริย์
ความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือบุคคลทั่วไปนะฮะเพราะว่าวันนี้วันที่ห้าซึ่งเป็นสัญลักษณ์เป็นตัวแทนของความสำเร็จและความยุติธรรมนะฮะแล้วก็เป็นตัวแทนของสัญลักษณ์ของดาวพฤหัสบดีซึ่งมาสอดคล้องกับ
ความสำเร็จ
พระพิฆเนศด้วยนะฮะแต่
พระพิฆเนศ
ผมตีเลขห้าเนี่ยเป็นตัวแทนของพระพิฆเนศเลยล่ะฮะอาจารย์แล้วก็ปางที่อาจารย์วาดขึ้นมาก็เป็นเรื่องราวที่อาจารย์นำเสนอไปนะครับตอนนี้เรามาถึงช่วงสุดท้ายกับช่วงที่ ท่านผู้ชมทางบ้านกับรายการส่องทะลุฟ้าผมเนปจูนเปิดรหัสดาวนะครับก็จะให้ไฮไลท์และแนวทางกับตัวเลขที่ท่านรอคอยอยู่นะครับ ผมจะไม่คำนวณอะไรให้ให้ให้เสียเวลานะฮะคือผมจะบอกไปเลยนะครับตัวเลขที่ผมเขียนไว้นะฮะผมสร้างออกมานะฮะ ให้ให้สังเกตและ หาทิศทาง เดือนไหนฮะเลขออกตรงกับวันไหนนะฮะเช่นงวดต่อไปนะวันที่สิบหกกรกฎาคมตรงกับวันเสาร์ นะฮะ คือวันเสาร์นะมันจะมีพลังงานของเขาอยู่นะฮะตัวแทนของวันเสาร์คือเลขเจ็ดตัวสำรองคือแปดนะฮะเจ็ดกับแปดเนี่ยยังไงก็ต้องมาหนึ่งตัวมาสองตัวก็ได้ฮะอย่างงวดที่แล้วเนี่ยฮะ ผมก็ให้หกกับเจ็ดฮะมาหนึ่งตัวฮะเขามาทั้งบนและล่างแล้ว เลขจับคู่นะฮะเดี๋ยวน้องๆทีมงานนะฮะที่ผมสร้างไว้นะฮะน้องเขาจะเอามาขึ้นที่หน้าจอเป็นไฮไลท์อีกทีหนึ่งที่ผมสร้างไว้แล้วทิศทางเป็นยังไง ขอให้แฟนๆรายการของช่องส่องทะลุฟ้านะติดตามติดตามช่องนี้ไปเยอะๆนะครับถ้าติดตามเยอะๆกำลังใจเรามีเยอะนะฮะ สมาธิเราก็มีเยอะเช่นเดียวกันแล้วก็โชคลาภก็จะให้ท่านได้เยอะด้วย
สำหรับผู้ที่สนใจในการกราบไหว้บูชาพระพิฆเนศวรด้วยตามมหาสิทธิกริยะของพระพิฆเนศวรภาคที่ท่านอาจารย์เนปจูนได้ สร้างบารมีของศรัทธาภาพนี้ไว้ขอเชิญได้ติดตามและติดตามกับการโทรสั่งจองที่ท่านอาจารย์เนปจูน
หรือที่ช่องนี้ฮะที่ที่
และ และสิ่งที่สำคัญผู้ใดที่สนใจในการรับรู้เรื่องราวของคเนศยานคืออะไรก็เชิญติดตามที่อาจารย์คริสได้เบอร์
ฮะ ครับ
ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่
ครับหรือที่รายการ ช่องส่องทะลุฟ้านะครับมาได้เลยฮะแล้วก็เดี๋ยวน้องๆเขาก็จะจัดส่งไปให้นะครับท่านได้ไป อย่างฮะหนึ่งองค์นะฮะมันจะมีข้อมูลข้อมูลเป็น แนวทางสำหรับเสี่ยงโชคอยู่ในอยู่ในนี้ นะครับว่าเลขออกวันไหน ศุกร์เสาร์อาทิตย์วันจันทร์นะฮะก็จะมีผังของเขาอยู่แล้วคนก็ เอาไปเป็นแนวทางหรืออยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมที่ชัดเจนก็ติดตามรายการช่องส่องทะลุฟ้าก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะงั้นก็ วันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรายการ ช่องส่องทะลุฟ้ารายการเนปจูนเปิดรหัสดาวขออำลาครับอาจารย์คริสสวัสดีครับ
โอมศรีคเนศายนมหาโอมศรีคเนศายนมหาโอมศรีคเนศายนมหา
จะซูม